ความรักของน่านฟ้า ตอนที่ 6 คล้อยหลังนางเอกสาว ทุกคนในที่นั้นก็ระบายลมหายใจพรูออกมา ทิ้งแผ่นหลังพิงพนักโซฟาอย่างหมดแรง ทำอย่างไรกันดีละทีนี้ เสียงบรรพตเอ่ยขึ้น และเมื่อน่านฟ้าเงยหน้าขึ้นมอง ก็เห็นว่าอีกสี่คนมองมาที่เธอเป็นตาเดียว ด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งเครียด เหนื่อยใจ และจนหนทาง น่านไม่ได้ขโมยไปจริงๆนะคะ เธอเอ่ยขึ้นอย่างไม่รู้จะพูดอะไรไปได้มากกว่านี้ เรารู้ว่าน่านไม่ได้โกหก เป็นนรินทร์ที่พูดขึ้นพร้อมถอนใจเฮือก น่านทำงานดี มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์และไม่เคยมีประวัติ เรื่องนั้นเรารู้ แต่ประเด็นสำคัญคือ คุณดาริกาเธอไม่ได้รับรู้กับเราด้วย และเธอไม่มีเหตุผลที่จะสร้างเรื่องโกหกให้พวกเราปวดหัวเล่น มันไม่มีเหตุผล นรินทร์ปิดตาลงและยกมือข้างหนึ่งขึ้นนวดขมับ และที่สำคัญยิ่งไปกว่าคือ คำพูดของคนที่มีชื่อเสียงอย่างคุณดาริกา มีน้ำหนักและน่าเชื่อถือ และส่งผลอย่างมากต่อชื่อเสียงของโรงแรมเรา ไม่ว่าเธอจะพูดความจริงหรือโกหกก็ตาม น่านคงนึกภาพออกว่าหากเธอไม่พอใจกับความรับผิดชอบที่เธอได้รับ มันจะเกิดอะไรขึ้น น่านฟ้าสะอึกไปทันที เพราะเธอเองก็เห็นจริงตามนั้น ในสายตาของคนทั่วไป เทียบกันแล้ว คำพูดของดาราดังอย่างดาริกา คงมีค่าเทียบเท่าไอ้นาฬิกาเฮงซวยเรือนนั้น ในขณะที่คำพูดของเธอก็คงไม่ต่างอะไรกับผ้าขี้ริ้ว ที่เธอใช้มันเช็ดทำความสะอาดห้องพัก ที่แขกทำสกปรกไว้ แต่เธอจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ หญิงสาวลุกพรวดขึ้น พูดด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด นั่นขอเวลาแค่5 นาทีค่ะ ถ้าคุณดาริกาพูดความจริง ไอ้นาฬิกาเรือนนั้น มันก็ต้องยังอยู่ที่เดิม น่าจะไปลองหาดูอีกรอบ พี่จะไปช่วยหาด้วย ปรีชาอาสาขึ้นมา เพื่อต้องการช่วย และเพื่อเป็นพยานให้อีกคนหนึ่งว่า น่านฟ้าบริสุทธิ์ไม่ได้อาศัยจังหวะนี้แอบเนียนเอานาฬิกามาคืน เพื่อให้พ้นความผิด เขาเชื่อเต็มร้อยว่าคนที่ตนเองมีใจให้ไม่ได้ทำแบบนั้น น่านฟ้าพยักหน้าให้นิดหนึ่ง ไม่ได้คิดเล่นแง่อะไรเอาตอนหน้าสิวหน้าขวาน มีคนอาสาจะช่วยในเวลาที่คอเธอพาดบนเขียง รอลงมีดอย่างเดียวเท่านั้น เธอไม่มีทางปฏิเสธแน่ ช่างหัวเรื่องรักษาระยะห่างมัน ตอนนี้เธอต้องเอาตัวให้รอดก่อน อ้อมใจและบรรพตอยากจะบอกเหลือเกินว่าไม่มีประโยชน์ เพราะตอนที่พวกเขาไปหาด้วยตัวเอง พร้อมพนักงานอีก3 คน ก็แทบพลิกพรมทุกผืน ทั้งล้วงทั้งส่องทุกซอกทุกมุมก็ยังไม่เจอ หากพอเห็นแววตามุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ของพวกเขาก็พูดไม่ออก ได้แต่พยักหน้าอนุญาตเท่านั้น ก็ไม่แน่ บางทีน่านฟ้าอาจจะหาเจอก็ได้ ทันทีที่ได้รับอนุญาต น่านฟ้าและปรีชาก็พลุนพลันจากไปทันที ไม่ต้องห่วงนะน่าน พี่จะช่วยน่าน พี่เชื่อว่าน่านไม่ได้ทำ ทั้งคู่เดินเร็วๆแทบจะกลายเป็นวิ่งแข่งกับเวลา ตรงไปยังลิฟต์เฉพาะของพนักงาน เพื่อตรงไปยังห้องพักที่ว่าโดยเร็วที่สุด ในหัวของหญิงสาวตอนนี้มั่นใจว่ามันต้องอยู่ที่นั่น ต้องอยู่ที่นั่น เมื่อมาถึงหน้าประตูสแตนเลสเงาวับ เธอก็กดปุ่มลูกศรชี้ขึ้นอย่างรวดเร็ว การยืนรอลิฟต์ที่เลื่อนขึ้นมาจากชั้นล่างสุด ซึ่งเป็นส่วนของธุรการทั้งหมด เธอรู้สึกว่ามันเชื่องช้ากว่าทุกวัน จนแทบจะใช้วิธีวิ่งขึ้นบันไดแทน หากไม่เกรงว่ามันจะช้ากว่าเดิม และเปลืองแรงโดยใช่เหตุ หากเมื่อประตูสแตนเลสบานตรงหน้าเปิดออก ทั้งเธอและปรีชาก็ชะงักไป เพราะภายในมีผู้โดยสารอยู่ก่อนแล้ว การดามองมาด้วยสายตาขวางๆอยู่ด้วยกันอีกแล้ว หากเมื่อเห็นอาการร้อนรนของคนตรงหน้า หล่อนก็ยิ้มเย็น บอกเสียงเรียบ ขึ้นมาสิจ๊ะ น่านฟ้าเห็นคนที่ไม่อยากเจอหน้าเอ่ยปาก เธอเองก็ไม่มีเวลามาเลือกที่รักมักที่ชัง จึงรีบก้าวเข้าไปทันที ในขณะที่ปรีชาเองก็ตามเข้าไปด้วยใบหน้าเฉยเมย ราวกับไม่เคยมีเรื่องใดต่อกันมาก่อน ถ้าจะขึ้นไปหานาฬิกาบนห้องพักอีกรอบแล้วก็ พี่ว่าไม่ต้องไปให้เสียเวลาเปล่าหรอกจ้ะ หายังไงก็คงไม่เจอหรอก เสียงของผู้ร่วมโดยสารคนแรกพูดขึ้นลอยๆ คำพูดสอในเหมือนรู้อะไรบางอย่าง ทำให้น่านฟ้าชะงักกึก ตาขวากระตุกถี่ยิบ ถามขึ้นอย่างพยายามสงบสติอารมณ์ว่า คุณการดาหมายความว่ายังไงล่ะคะ ที่ว่าเสียเวลาเปล่า แล้วทราบได้ยังไงคะ ว่าเราจะขึ้นไปหาอะไร ผู้จัดการแผนกบุคลากรยิ้มกว้างมากขึ้น หล่อนกดปุ่มหยุดลิฟต์ฉุกเฉิน ก่อนประตูจะเปิด มันหยุดตรงชั้นที่เธอต้องการ หันมาสบดวงตากลมโตของน่านฟ้า ก่อนมองเลยไปสบตาชายหนุ่ม จนปรีชาไม่กล้าสู้สายตา หล่อนเอ่ยเสียงหวาน ก็ต้องรู้สิ เพราะฉันเป็นคนทำให้เรื่องมันกลายเป็นแบบนี้เอง การดาเคาะนิ้วเบาๆเป็นจังหวะบนปกแฟ้มเอกสารเล่มหนาที่ถือไว้ในอ้อมแขน หล่อนกำลังนำเอกสารสำคัญไปส่งให้เลขานุการของเจ้าของโรงแรมบนชั้น 6 ฉันเตือนเธอแล้วนะ ว่าอย่าเอาแต่สนใจอย่างอื่นมากกว่างาน ไม่อย่างนั้นจะเดือดร้อนเอาได้ เพียงเท่านั้น ปรีชาก็รู้สึกว่าไปทั้งตัวราวกับโดนไฟช็อต หน้าซีดเหลือสองนิ้ว หันไปทางน่านฟ้าซึ่งตะลึงมองคนตรงหน้าอย่างไม่อยากจะเชื่อ พลันจู่ๆภาพของการดาในร้านอาหารอิตาเลียนเมื่อเย็นวาน นั่งคุยอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่ง ก็วาบขึ้นมาในสมองของน่านฟ้า ตอนที่เห็นดาริกาในห้องเมื่อกี้นี้ เธอก็คลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นเจ้าหล่อนที่ไหน หากตอนนี้เธอมั่นใจแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นคือนางเอกสาวนั่นเอง น่านฟ้าสูดลมหายใจลึก อากาศที่สูดเข้าไปราวกับควันพิษ ที่จะทำให้เธอสำลัก เธอกัดฟันแน่น ถามเสียงลอดไรฟัน เพื่อยืนยันข้อสันนิษฐานในหัว คุณกับคุณดาริกา รู้จักกัน สนิทกันมากชละ อันที่จริงเราเป็นญาติกันด้วย การดายิ้มให้มองมาด้วยแววตาเย้ยหยัน ฉันกับคุณปรีชาไม่ได้เป็นอะไรกัน กับแค่เรื่องไม่เป็นเรื่อง คุณต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ น่านฟ้าถามอย่างไม่เข้าใจ กับอีแค่ผู้ชายคนเดียวที่ไม่ได้ดีเด่อะไรเนี่ยนะ หญิงสาวใบหน้าแดงก่ำเพราะความโกรธ สั่นเทิมไปทั้งร่าง ท่าทางอยากจะกระโจนเข้าไปทำร้ายผู้จัดการสาวใหญ่ จนปรีชาที่ยืนอยู่ด้านหลัง ต้องเอื้อมมือทั้งสองข้างไปยึดไหล่คนตรงหน้าไว้ ปลอบเสียงเบาอย่างกลัวๆ น่าน ใจเย็นๆนะ กลัวว่าหญิงสาวจะใช้กำลังกับคนรักที่ไม่ได้รักของตนเข้า แล้วเดือดร้อนมากไปกว่าเดิม เพราะโดนจับข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น การดามองมือของชายคนรักที่จับไหล่ของยายเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ที่หล่อนชังนำหน้าด้วยดวงตาลุกวาบ หล่อนอยากจะเข้าไปกระชากทั้งสองออกจากกัน แล้วตบให้สาแก่ใจ แต่รู้ดีว่าภายในลิฟต์ตัวนี้มีกล้องวงจรปิด หากหล่อนเป็นฝ่ายใช้กำลังก่อน สิ่งที่หล่อนลงแรงไปอาจสูญเปล่า จึงทำได้แค่เหยียดริมฝีปากยิ้มอย่างน่าเกลียดในสายตาของน่านฟ้า มองชายคนรักด้วยแววตาของคนที่มีอำนาจควบคุม กล่าวเสียงเรียบ ฉันไม่ชอบให้มีแมลงน่ารำคาญมาบินว่อนไปว่อนมาในระยะสายตาของฉัน นั่นคือค่าของแม่บ้านกระจอกกระจอกในสายตาของหล่อน แค่แมลงตัวหนึ่ง ส่วนเรื่องที่ฉันทำลงไป เธอจะเอาไปฟ้องใครก็ได้นะ ฉันไม่ห้าม ถ้ามีคนยอมเชื่อเธอแล้วก็นะ การดาหยุดไปนิด ยิ้มออกมาอย่างสาแก่ใจที่ทุกอย่างสำเร็จ หากดวงหน้าที่ประดับรอยยิ้มในสายตาของน่านฟ้า ผู้หญิงคนนี้กลายร่างเป็นนางแม่มดไปแล้ว ชาเองก็เถอะ พี่หวังว่าเธอจะฉลาดและเลือกข้างยืนได้ถูกคน ปรีชาสะดุ้งสุดตัว และกว่าจะหาเสียงตัวเองเจอ ก็ได้แต่พยายามพูดตะกุกตะกักไปว่า ผมเปล่านะครับพี่ดา ผม หล่อนส่งสายตาดุดันแทนคำเตือนถึงชายหนุ่ม ก่อนจะกดปุ่มให้ลิฟต์กลับมาทำงานตามปกติ เมื่อประตูเปิดออก หล่อนก้าวออกไปโดยไม่เหลียวหลัง หล่อนไม่กลัวที่จะบอกให้น่านฟ้ารู้ความจริงว่า ทุกอย่างเป็นฝีมือของหล่อนเอง เพราะถือตัวว่าการศึกษา หน้าที่การงาน และสถานะทางสังคมดีกว่ายายเด็กน้อยนั่นทุกอย่าง รู้แล้วอย่างไร จะเอาไปฟ้องใครหรอ ฟ้องแล้วจะมีใครเชื่อว่าคนอย่างดาริกาจะลดตัวลงมาทำเรื่องแบบนี้ให้หล่อน ไร้สาระ นั่นแหละคือเหตุผลที่หล่อนต้องขอความช่วยเหลือจากดาริกา สำหรับปรีชานั้น หล่อนไม่กลัวว่าจะไปเป็นพยานในสิ่งที่หล่อนพูดให้น่านฟ้า หล่อนรู้จักชายหนุ่มดีพอที่จะแน่ใจว่า สุดท้ายแล้วผู้ชายคนนั้นจะเลือกยืนอยู่ข้างใคร ประตูลิฟต์ปิดลงแล้ว น่านฟ้ายืนนิ่ง ปล่อยให้เจ้ากล่องโดยสารสี่เหลี่ยมเลื่อนขึ้นไปที่ชั้น9หล่อนกดปุ่มชั้น2ทันที ซึ่งเป็นชั้นของห้องรับรอง2โดยไม่ได้ทำตามความตั้งใจแรกที่จะมาหาของให้เจอ ฮึ นางแม่มดพูดชัดเสียขนาดนั้น เธอจะยังต้องกระเสือกกระสนไปหาซ้ำให้เหนื่อยเปล่าอีกทำไม การปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดในหัวเหมือนการแก้ปริศนา เมื่อได้กุญแจสำคัญมาคำตอบก็ปรากฏชัด เธอโดนเล่นงานเข้าให้แล้ว ซ้ำสาเหตุที่ทำให้โดนเล่นงาน ยังเป็นเพราะไอ้ผู้ชายหย่องกรอดไม่ได้ความนี่เสียอีก ดูทีหรือ ปากก็บอกว่าชอบเธอ รู้สึกดีกับเธอ แต่ไม่คิดจะช่วยเธอเลยสักนิด ทั้งที่เธอไม่ได้ทำอะไรผิดแท้ๆ ลิฟต์ที่ประตูปิดลงอีกครั้ง เคลื่อนที่ลงสู่ชั้น2ตามคำสั่งอย่างซื่อสัตย์ ปรีชายืนชิดอยู่อีกมุมหนึ่งของผนังลิฟต์ เขาปล่อยมือออกจากบ่าบอบบางของน่านฟ้าทันที ราวต้องของร้อน ตั้งแต่สิ้นคำเตือนของการดาแล้ว เขาไม่คิดจริงๆว่าฝ่ายนั้นจะทำเรื่องบ้าๆ หาเรื่องไล่คนออกเพราะเขาเป็นสาเหตุ ใบหน้าที่ขาวอยู่แล้วขาวซีดลงไปอีก โชคดีจริงๆที่การดาไม่เอาความโกรธมาลงที่เขา แล้วทำให้เขาต้องพลอยตกงานไปด้วย เขามองไปที่น่านฟ้าด้วยความเสียดาย แต่ถ้าจะต้องเลือก แน่นอนว่าเขาเลือกตัวเอง เช้าวันถัดมาเรื่องที่เกิดขึ้นกับน่านฟ้าก็กระฉ่อนไปทั่วทั้งโรงแรม เมื่อวานหลังจากที่เธอกลับมาถึงห้องรับรองที่ทุกคนนั่งรอกันอย่างกระวนกระวายแล้วเธอยกมือไหว้และพูดเพียงสั้นๆว่า ขอโทษทุกคนด้วยค่ะน่านหาไม่เจอ พูดจบก็ยืนก้มหน้าเงียบๆและไม่พูดอะไรอีกเลยทุกคนจึงไม่ได้เห็นดวงตาเจ็บช้ำของหญิงสาวเมื่อมองเลยไปยังปรีชาก็เห็นหน้าเซียวๆของชายหนุ่มยิ้มแห้งใส่สายไปมาช้าๆเป็นอันสรุปว่าคว้าน้ำเหลว เรื่องราวที่ทำท่าจะลุกลามใหญ่โตจนคุณอ้อมใจตัดสินใจโทรศัพท์ข้ามประเทศไปขอคำตัดสินจากผู้บริหารสูงสุดผู้เป็นเจ้าของโรงแรมซึ่งไปร่วมสัมมนาที่แคนาดามีกำหนดเดินทางไปถึง7วันหากยังไม่ทันได้ต่อสายทางไกลเจ้าของร่างเพรียวระหงก็กลับเข้ามาอีกครั้งเพราะรอไม่ไหวอีกต่อไป เมื่อได้ฟังจากปากคุณอ้อมใจว่าไม่สามารถหานาฬิกาเรือนนั้นมาคืนได้ก็พยักหน้ารับง่ายๆจนน่าแปลกใจและบอกเพียงว่า ถึงจะเป็นรุ่นสั่งทำพิเศษและราคาแพงสำหรับคนทั่วไป แต่ของแค่นั้นสำหรับฉันก็ไม่ได้มากมายอะไร ดาริกายักไหล่ราวกับไม่ได้ติดใจจริงๆที่มันหายไป เพราะความจริงมันก็ไม่ได้หายไปไหนแต่นอนนิ่งอยู่ในกระเป๋าเดินทางท้ายรถเธอโน่น เธอมองที่น่านฟ้าที่ตลอดเวลาไม่ปริปากพูดอะไรเลยและเอาแต่ยืนนิ่งคอแข็งคางเชิดใบหน้าเรียบเฉยไม่แสดงอารมณ์ใดราวกับหล่อไว้ด้วยเรซินแต่ส่งดวงตาแข็งกร้าวมายังเธอเช่นกัน มองไปที่ปรีชาฝ่ายนั้นก็หลบตาเธอไม่กล้าสู้หน้าแม้จะพยายามรักษาสีหน้าให้นิ่งเฉยก็เถอะ แค่นั้นคนที่ทำงานในวงการบันเทิงมา10 กว่าปีอย่างเธอก็เดาได้ทันทีว่าทั้งสองคนนี้คงรู้เรื่องระหว่างเธอกับการดาแล้ว เพราะอย่างนั้นแหละค่ะในเมื่อพนักงานทำความสะอาดคนนี้ยืนยันว่าไม่ได้เอาไปก็ไม่ต้องชดใช้ค่านาฬิกาให้ดิฉันหรอกดิฉันไม่รับ เธอเปิดยิ้มทำให้ทุกคนในที่นี่โล่งใจขึ้นก่อนจะเกรงกันไปทั้งแถบเมื่อเธอเอ่ยขึ้นต่อว่า ส่วนน้องพนักงานคนนั้นดิฉันหวังว่าหากดิฉันกลับมาใช้บริการที่นี่อีกคงจะไม่มีเธอทำงานอยู่อีกแล้ว ถึงเธอจะไม่พูดออกมาแต่ชะตากรรมของน่านฟ้าก็คงหนีไม่พ้นการถูกเชิญออก น่านฟ้าที่ยืนเงียบอยู่นานในที่สุดก็ยอมเปิดปากเธอก้มหน้าให้นิดเดียวเพราะไม่อาจฝืนใจยกมือไหว้คนตรงหน้าได้ลง เธอต้องข่มใจอย่างหนักหน่วงเพื่อพูดประโยคนี้ให้พ้นลำคอ ขอบคุณในความเมตตาที่คุณเชื่อว่าดิฉันไม่ได้เป็นขโมย และไม่เรียกร้องให้ดิฉันต้องชดใช้มูลค่านาฬิกาที่หายไป เธอประชด แต่คนฟังยิ้มรับอย่างพอใจ เก่ง เธออดไม่ได้ที่จะนึกชม เข้าใจสถานการณ์และรู้จักประเมินกำลังของตัวเอง และเรื่องก็จบลงที่ดาริกาได้รับกระเช้าดอกไม้ขออภัยที่แผนกจัดเลี้ยง ถูกสั่งให้จัดทำขึ้นมาเป็นการเร่งด่วน แถมด้วยส่วนลด 70% ทุกการเข้าพักตลอด1 ปี ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ส่วนเรื่องของเธอก็จบที่วันนี้ต้องมายืนแค้นใจอยู่หน้าห้องแผนกบุคลากร พร้อมจดหมายลาออก ด้วยเหตุผลที่ว่า ลาออกเองดีกว่าถูกไล่ออกให้เสียประวัติ โดยที่เธอยังได้เงินเดือนตามวันและเวลาทำงานจริง อย่างน้อยๆ เงินเดือนเดือนนี้ก็ไม่ถูกยึดเอาไป เป็นค่าเสียหายที่ทำให้โรงแรมต้องเสียชื่อเสียง เพื่อนร่วมงานและคนที่พอจะรู้จักนิสัยใจคอกันดี ก็จะให้กำลังใจกันบ้าง แม้บางคนจะมีสายตาเคลือบแคลงไม่แน่ใจ อุษากับเจี๊ยบนั้นร้องไห้ออกมาทันทีที่รู้เรื่อง และเธอไว้ใจยอมเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง เช่นเคย คนที่ไม่รู้จักมักจีกัน ก็นินทากันอย่างสนุกปากไปอีกสักพักใหญ่ๆกระมัง หรือไม่ก็จนกว่าจะมีเรื่องใหม่ ให้เอามาสุมหัวกันแก้เบื่อได้อีก น่านฟ้าสุดลมหายใจเรียกความฮึด ดึงตัวตนที่เข้มแข็งออกมา ดึงประตูเข้าหาตัว และก้าวเท้าเข้าไปในรังนางแม่มดอย่างองอาจ เมื่อรู้ดีอยู่แก่ใจว่า เรื่องนี้เธอไม่ผิด ทำไมเธอต้องคอยหลบตาใคร คนเล่นสกปรกต่างหากที่ต้องอับอาย ต่อให้ไม่มีใครรู้ แต่ตัวเองย่อมรู้ตัวว่าทำอะไรลงไป การดาในชุดเสื้อสูทกระโปรงทรงดินสอดูภูมิฐาน นั่งเหยียดหลังตรงอย่างสง่า อยู่หลังโต๊ะทำงานไม้ตัวใหญ่ ริมฝีปากเคลือบลิปสติกสีชมพูอ่อนหวาน ยิ้มให้อย่างผู้ชนะ เมื่อน่านฟ้าวางซองสีขาวลงบนโต๊ะ และเลื่อนมันไปตรงหน้าของผู้จัดการสาวใหญ่โดยไม่พูดอะไร ถึงอย่างนั้นก็เถอะ เด็กคนนั้นไม่น่าสงสารไปหน่อยหรอคะ ในร้านอาหารอิตาเลียน เสียงหวานของนางเอกสาวดังขึ้นระหว่างกำลังใช้ส้อมม้วนเส้นสปาเกตตี้ชุ่มซอสเป็นคำเล็กๆก่อนรับประทาน การดายิ้มให้ลูกพี่ลูกน้องสาวก่อนเอ่ยปลอบเพื่อให้ดาริกาสบายใจขึ้น ไม่ต้องห่วงหรอก พี่เตรียมหางานสำรองไว้ให้เด็กนั่นเรียบร้อยแล้วล่ะ ดาริกาได้ฟังแล้วก็พยักหน้า หล่อนบอกนางเอกสาวไปแบบนั้นก็จริง แต่ ไม่ต้องห่วงนะ เธอจะไปสมัครงานที่โรงแรม รีสอร์ทที่ไหนก็ได้บนเกาะนี้ รับรองว่าฉันจะส่งจดหมายแนะนำตัวเธออย่างละเอียดไปให้ทุกที่ไม่มีตกหล่นเชียวละ แนะนำตัวเธออย่างละเอียดที่ว่าคงเป็นเรื่องที่เธอถูกเชิญออกจากที่ทำงานเก่าด้วยสาเหตุอะไรสินะ เป็นหลักประกันอย่างดีว่านอกจากเธอจะไม่สามารถทำงานต่อที่นี่ได้แล้ว ยังสามารถอับเปหิเธอออกไปจากเกาะนี้ได้เลย น่านฟ้าเหยียดยิ้ม ส่งสายตารังเกียจการกระทำของอีกฝ่ายอย่างไม่ปิดบัง เธอมองการดาแล้วก็ไพล่ไปนึกถึงปรีชา ฝ่ายนั้นตีตัวออกห่างทันทีที่เรื่องจบลง ไม่ทักทาย ไม่พูดคุย ไม่บอกลา ไม่แม้แต่จะขอโทษที่เป็นต้นเหตุทำให้เธอเดือดร้อน แต่ก็ช่างเถอะ เธอไม่ได้ต้องการอยู่แล้ว เธอแค่ยิ้มออกมาอย่างนึกสมเพช พวกคุณสองคนนี่ก็เหมาะกันดีนะคะ มิน่าถึงอยู่ด้วยกันได้ ศีลเสมอกันดี ผีเน่ากับโลงผุ เธอยิ้มหวานแสบไส้ อยู่กับคนเฮงซวยก็ขอให้เจริญลงเจริญลงนะคะ นี่ฉันไม่ได้แช่งนะ มือเรียวของการดาที่หยิบซองจดหมายสีขาวมาไว้ในมือ หล่อนขยุ่มจนมันยับยู่ มองน่านฟ้าเดินจากไปจนพ้นบานประตู หล่อนแทบจะกรีดร้องตามหลังออกไป ดวงตาลุกวาว แทบจะฉีกเนื้อร่างบอบบางให้เป็นริ้วนางเด็กบ้า ปากดีนักนะ หญิงสาวร่างบอบบางในชุดเสื้อยืดสีดำตัวเก่ง กางเกงยีนตัวเก่ง เสื้อแจ็คเก็ตยีนตัวเก่ง รองเท้าผ้าใบคู่เก่ง และกระเป๋าสะพายใบเก่งอีกเช่นกัน กระโดดลงมาจากท้ายรถวินมอเตอร์ไซค์อย่างกระฉับกระเฉง จนเส้นผมสีดำซึ่งถูกถักเป็นเปียเดี่ยวยาวจดบั้นเอว แกว่งไปมาตามการเคลื่อนไหว 50 บาทจะน้องสาว วินมอเตอร์ไซค์ที่มาส่งถึงที่หมาย บอกด้วยเสียงยียวนติดจะป้อนิดๆ ด้วยความคะนองประสาวัยรุ่น อายุคงน้อยกว่าเธอสัก 2-3 ปีเท่านั้น น่านฟ้าควักเงินจ่ายแบบไม่ต้องทอน ถ้าจะมาที่นี่อีกก็เรียกใช้บริการพี่ศักดิ์อีกนะจ๊ะน้องสาว คนตัวเล็กหน้าอ่อนเหมือนเด็กม.ปลาย เลิกคิ้วขึ้นข้าง ถามอย่างเชิงเสียงหวาน แล้วอายุเท่าไหร่แล้วเหรอจ๊ะ 19แล้วจ้ะ ยังหนุ่มยังแน่น เมื่อเห็นสาวเจ้าเหมือนจะมีไมตรีตอบ ก็ยิ้มกริ่ม ทั้งๆที่ก็ทำตัวป้อสาวเป็นปกติ จนคนแถวนี้ชักจะปลงๆ เพราะเด็กหนุ่มก็ไม่ได้มีพิษมีภัย ทำตัวกะล่อนให้เป็นสีสันเท่านั้น หรอ แต่ฉัน22แล้วนะ ถ้านับกันจริงๆ ก็เป็นพี่นาย ว่าแล้วก็ตบไหล่เด็กหนุ่มหน้าทะเล้นดังป้าบ แบบไม่ออมแรงอย่างจงใจข่ม ไปละ ขอบใจที่มาส่ง สักกรินครางอ๋อย เห็นตัวเล็กๆ แรงเยอะชิบ ครับ คราวหน้ามาใช้บริการใหม่นะพี่ ว่าแล้วก็ห่อกลับวินอย่างไว คนตัวเล็กแต่มือหนักหัวเราะตามหลัง ก่อนจะหันกลับมามองสิ่งก่อสร้างที่สูงจนต้องแหงนคอตั้งบ่า เห็นตัวอักษรภาษาอังกฤษสีแดง สีน้ำเงิน และส้ม ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่บนยอดตึกสูงเกือบ10ชั้น เรียงลำดับว่า PKN พลางคิดในใจ หวังว่าไอ้ที่ลงทุนลงแรงเสียเวลาไปตั้ง3วัน จนสุดท้ายถึงกับต้องบากหน้ามาที่นี่ คงไม่เสียแรงเปล่าหรอกนะ ว่าแล้วก็หันไปยังศาลพระพรหมและศาลพระภูมิสูงท่วมศีรษะ แต่ยกระดับสูงตามลำดับ ประดับตกแต่งรอบด้านอย่างสวยงาม ควันธูปตรงกระถางหน้าศาลยังลอยกรุ่น ทั้งที่เวลาล่วงเข้า10 โมงเช้าแล้ว เธอไม่ได้เตรียมดอกไม้ของไหว้หรือธูปเทียนมาด้วย เลยตัดสินใจอาศัยควันธูปที่เผาไหม้ไปเกือบครึ่ง ยกมือพนมอธิษฐานขอความรักความเมตตาในใจ พระพรหมเจ้าขา เจ้าที่เจ้าทาง ลูกช้างจนหนทางแล้วจริงๆ จึงต้องบากหน้ามาที่นี่ ขอให้ครั้งนี้ช่วยดลบันดาลให้ลูกกระทำการสำเร็จด้วยเถิดเจ้าค่ะ สาธุ มือบางยกขึ้นตบศีรษะตัวเองเป็นสิริมงคล ก่อนจะสูดลมหายใจลึก และเดินหน้าต่ออย่างมั่นใจมากขึ้น ถึงจะปากไม่ค่อยดีและบางทีก็คิดร้าย แต่เธอเป็นคนทำดีมาตลอด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคงเห็นใจกันบ้างละนา จบตอนที่ 6